อ้าวหมาเห่า วันนี้ก็โปรด ญาติโยม อีกวัน เป็นอะไรโยม
อ๋อไอ้ผ่าตูก กระดูกสันหลังครับ
ผ่ากระดูกสันหลังเหรอผ่าสันหลังเป็นอะไรถึงผ่า
ครับ พิการตกต้นไม้ครับ
ตกต้นไม้ต้นอะไร
อ่า ต้นมะม่วงเนี่ยตรงหน้าบ้านเนี่ย
แล้วตกเสร็จแล้ว โค่นมันทิ้งไหม
โค่นนะ
โค่นทิ้งด้วย
อ่า
อ๋อโค่นช้าไปแล้วถ้าลุงให้โค่นก่อนก็จะไม่ตก ตกแล้วไปโค่น
ขึ้นไป ไป ที่ก่อนยังเดินได้แม่แม่พ่อเขาอยู่ไงทีนี้พ่อพ่อกับแม่เขาตายแล้วไง
อ๋อแล้วโยมอยู่ใครตอนนี้
ผมอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวเหรอ
ครับ ก็มีมีรถเล้งคันเก่าๆเนี่ยที่ไปซื้อกับคงกับข้าวได้เพราะเราต้องทำกินเองอ่ะ
อ๋อแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหน่อยเอา
อ่า เราทำอะไรหากินเขาไม่ได้ได้เบียร์ยังชีพแปดร้อยก็ยังพอกินไปเราไม่ได้กินเหล้ากินยาอะไรเขาเนี่ยนะ
เอาตอนนี้เอ้ไม่ตาเหลืองอ่ะ
นอนตื่นเนี่ยเป็นโรคดีซ่านนะเขาบอกว่ามันเป็นด้วย
อ๋อ เหรอ ตอนนี้กระดูกผ่า
นี่นี่ไง
เสริมเหล็ก
เนี่ย
อืมอ๋อเส้นยาวเลยเนาะ
อ่าไอ้กระดูกแตกไอ้ทับเส้นประสาท
อืม
หมอก็ผ่าไปนอนอยู่โรงพยาบาลปีปีปีในสิบปีแล้วครับ
กี่ปีแล้วเนี่ย สิบปีอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อ่า ห้าสิบห้า
โอ้เป็นแต่สี่สิบห้า แล้วก่อนนั้นทำอะไร
ทำนาทำนาอยู่ทำนาอยู่น้องชายผมทำไม่ได้แล้วไง ก็เขาก็เช่าที่
อืม
ของเจ้าของนาเขาอยู่กรุงเทพมั้ง
อ๋อเช่านาเขาอยู่
เช่านาครับ ก็อยู่คนเดียวก็ทำนู่นทำนี่กินนิดนิดหน่อยพอกินแล้วคน
แห ม อืม เออนิ่งเสียเลย
ไป
เอาเอาให้นิ่งเสีย แล้วทีนี้ อยู่คนเดียวแล้ว
ครับ
นานอย่างนี้ที่อยู่คนเดียวนะ
อยู่มาแม่ตายไปสามปีแล้วครับ
อ๋อแล้วพ่อ
พ่อพ่อตายไป ประมาณ ตอนที่ผมตกต้นไม้ ใหม่ๆปีเนี่ยขามจะกระตุกอยู่ฮะเพราะมันเต้นประสาทไง พ่อประมาณแปดปี
อืม
ตายก่อนแม่
ก็เลย อยู่คนเดียว
ครับ
แล้วได้คนพิการยัง
ได้ได้แปดร้อย
แปดร้อย แล้วรายรับทางอื่นล่ะ
ไม่มีอ่ะ แปดร้อยบางทีก็บางทีพี่น้องเขาอยู่เราไม่มีเขาก็ให้มั่งอะไรมั่งก็ไกวเขาก็มาช่วยเราออกเงี้ย เราก็ไม่ต้องเสียเงี้ยเพราะเราหาอะไรกินไม่ได้อะ ก็มี
แล้วแล้วข้าวปลาอาหารต้องหุงเองไหม
หุงเองครับก็ลุกลุกมาค่อยๆหุงไปเราไม่ได้ทำอะไร
แล้วกินอะไรบ้างกับข้าวเดือนเดือนถ้าแปดร้อยเงี้ย
ก็ได้ไข่มั่งบางทีก็มาม่ามั่งอะไร
เราซื้อ
ไม่แปดร้อยนี่มันใช้ไม่พอหรอก ก็ต้องทนไปก็อยู่อย่างเงี้ยลำบากก็ต้องลำบาก เพราะพ่อแม่เราตายแล้วอะไรเงี้ย ก็เลย ไม่รู้จะทำไงอย่างพี่น้องเขาก็ต้องมีภาระครอบครัวเขารับผิดชอบของเขา
อย่างนี้ก็แค่เอาของมากินบ้าง
อ่าบางครั้งเขาก็เอาข้าวมาให้กับข้าวมั่งอะไรนิดหน่อย
แต่ถ้าเงินก็เป็นของใครของมัน
อ่า พอเขามีลูกมีเต้ามีอะไรครอบครัวเขาอะ ถ้าไม่มีจริงๆเขาก็ให้ร้อยครึ่งร้อยเงี้ยเราก็พอ ซื้อไป
ก็แค่ก็แก้ขัดนั่นเอง
อ่า ช่วยเหลือเยอะก็ไม่ได้เขาก็ไม่มีกัน
แล้ว ต้องไปหาหมออะไรไหม
ผมไม่ได้ไปแล้วเพราะหมอบอก ไม่ต้องไปแล้ว
แล้ว
ก่อนไปอยู่ที่โรงพยาบาลปีหนึ่งอะ โรงพยาบาลปทุมอะ ปีนึงเต็มอะ
อยู่โรงพยาบาลเลยเหรอ
อ่า
แล้ว ค่าใช้จ่ายยังไง
ใช้บัตรทอง
บัตรทอง
บัตรสามสิบบาท
แล้วไปนอนห้องไหน
ห้องแบบห้องรวมอ่ะ
ห้องรวม
เขาจะมีคนพิการนอนอยู่ประมาณสี่คนเขาจะให้ไว้ห้องหนึ่ง
เป็นเป็นปีเลยเหรออยู่
ปีหนึ่งแล้วก็ทำกายภาพบำบัดด้วยไง
อ๋อ
เพราะกลับมาบ้านมันไกลกลับไม่ได้อะ แล้วไม่มีคนที่จะรับส่งเราไปกลับเงี้ยก็เลยต้องอยู่ จนหมอสงสัยจะเบื่อแล้วมั้งบอกให้กลับบ้าน
ก็เบื่อได้ปีหนึ่งก็น่าจะเบื่อแล้ว
อืม
หน้าเดิมๆ
หน้าเดิมๆ
ตายก็ไม่ตายสักที <laughs> หายก็ไม่หายก็เบื่อ
<laughs> หายก็ไม่หาย
ใช่
ตอนมาผมยังเดินไม่ค่อยอันนั้นเลยสะดวกเลยผมใช้สี่ขาเดินลุกไม่ขึ้นอ่ะ
เหรอ
นี่ยังใช้ตัวนี้ได้ยังค่อยช่วยลุกทำกระพงกับข้าวกินได้
ทำอะไรเป็นบ้างกับข้าว
ก็มีที่ก่อนผมอยู่กับแม่ผมยังเดินได้ผมก็ทำกับข้าวให้แม่กิน
อืม
ทำได้ทุกอย่างแกงเกิงได้ทุกอย่างแต่มันไม่มีเครื่องไงนั่นแหละ
อืม
ก็มีบางทีผัดกะเพรามีอะไรก็เก็บกะเพราเอาแล้วก็ ซื้อโครงกงโครงไก่เขามากินแค่นั้น เพราะเราจะซื้อโครงไก่จะไปซื้อหมูเหมือไม่ได้กินกับเขาหรอก
ซื้ออะไรนะ อืม
ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
แล้วตอนนี้คิดว่า เรามีที่พึ่งไหม
ก็มีน้องชายอยู่คนหนึ่งอะที่คอยที่คอยจะดูผมหน่อยว่าเป็นอะไรปุ๊บเขาก็ยังพอมีรถมีลาพาไปส่งโรงพยาบาล
อืม ยามฉุกเฉินก็เขาก็ยังมีรถให้เรา
อ่า อ่า
ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
แล้วอย่างอื่นมีไหมเป็นที่พึ่ง
ไม่มีอะ อยู่ไปอย่างเงี้ยใช้ชีวิตไปวัน
เคยคิดอยากตายไหม
ก็อยู่โรงพยาบาลของหลวงสองเที่ยวแหละผมผมกินยาตายไปเที่ยว
อ้าว
แล้วก็ผูกคอตายแต่มันไม่ตาย
เหรอกินกินยาอะไรตาย
กินยา ฆ่าแมลงที่อย่างแรงเลยที่ เขาใช้กระเพี้ยกระโดดอ่ะเพี้ย
เยอะไหมกินไป
เยอะคืบครึ่งขวดอ่ะ
อ่าแล้วแล้วเป็นไงบ้าง
แล้ว มันอ้วกออกมาแล้วเขาพาไปล้างท้อง
อ๋อถ้าไม่อ้วกตาย
ตายนะ
มันอ้วกใช่ไหมมันขึ้นไส้ก่อน
อ้วกออกมา ไปล้างท้อง
เลยขย่อน ร่างกายมันปฏิเสธก่อน
ล้างท้อง นอนอยู่ของหลวงอยู่ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ล้างท้องเหรออ่ะ
ล้างท้องด้วยมั้ง
แล้วไส้เป็นไงบ้าง
ไม่ไม่เป็นไรเขาบอกถ้าถ้าเป็นยาฆ่าหญ้าก็ตายเพราะยาฆ่าหญ้ามันจะมันจะดูดซึม
โอ
ยาฆ่าแมลงนี่ถ้าอ้วกออกไปคือว่าร่างกายเราไม่ไม่รับอย่างเงี้ย
้
มันทำให้พิษน้อยลง ก็สะสมสะสมไปคือว่าร่างกายเราจะอ่อนแอเหมือนกันนะ
ข้องใจเลยไปซ้ำใหม่
<laughs>
เอาอีกสักขวดไหมอ่า
ไม่เอาแล้ว คิดไว้ก็เท่านั้นอ่ะเดือดร้อนพี่น้องเขาด้วย
แล้วแล้วทีนี้คิดยังไงต่อ
ผูกคอผูกคอตายนี่ จะผูกกันแต่เขาเห็นก่อนเขาก็ ช่วยกัน
คือ ที่เป็นสภาพนี้เราเลยไม่อยากอยู่ใช่ไหม
ไม่อยากอยู่เพราะอยู่ไปกันก็ไม่มีความหวังอะไรคนพิการ ก็อยู่ไป เรื่อย ใช้ชีวิตไปเรื่อย
แล้วเวลาคิดจะฆ่าตัวตายมันรู้สึกไงบ้างมันบีบคั้นไงบ้าง
มัน มันมืดไปหมดคือว่าอารมณ์มันแบบ มันเหมือนกับชั่ววูบอ่ะ
อ๋อชั่ววูบ
ขาดสติไปวุดไปเลยไม่รู้แล้ว นึกจะทำทำเลยยาวางอยู่ก็กินไปเลย น้องชายเขาฉีดยาเขามาวางอยู่ไง
อืม เออ โอ้ถ้าไม่อ้วกนี่เรียบร้อยนะ หรือว่าอย่างน้อยก็ไส้มันก็พัง
ก็ อ่าหมอบอกทำไมอ้วกก็สงสัยจะเดี้ยงเหมือนกัน เดี้ยงซ้ำเข้าไปอีกไม่ต้องเดินเลยคราวนี้
แล้วรู้ไหมถ้าตายแล้วเนี่ย คิดว่าสบายไหม
ไม่รู้
หนักหายหมายังถีบเลย
แต่
หนักกว่าเดิม
แต่มันไม่ แต่คือเราไม่อยากอยู่เพราะไม่อยากเป็นภาระของพี่น้องใครอะไรเงี้ย
อืมเราคิดว่าเป็นภาระใช่ไหม
อ่า บางทีป่วยนิดนิดหน่อยแล้วโทรศัพท์ก็ให้ไว้เครื่องก็คอยโทรหาเขาเงี้ย ซิมการ์ดยังไม่มีเติมเลยนะวางคาไว้กวางวิทยุเฉย
มัน มันชื่ออะไรเนี่ยเรียกชื่อมันเนี่ย หรือหรือ
ไอ้ดื้อ
เออชื่อไอ้ดื้อเหรอ
มันดื้อ ดื้อ
เออสมเลยไอ้ดื้อ
ลูกลูกหมา
อ่าไอ้ดื้อเอ็งเอ็งเอ็งนอนใช่ไอ้ดื้อ
เก็บเก็บเขามานั่นแหละ ตัวเดียวนั่นแหละ
หมาก็พร้อมกัน
ผม เก็บมันกินนะ
ทีนี้ โยมรู้ไหมถ้าวันนั้นถ้าโยมตายได้ตามที่โยมคิดนะ ไม่รู้โยมไปลงนรกไหนไม่รู้
ไม่รู้
ความทุกข์โลกมนุษย์ยังไงยังไงก็น้อยกว่านรกรับรองได้ ถ้าไม่เชื่อนะ ลองตายดู
<laughs>
และจะรู้ว่าอาตมาไม่ได้มามาพูดเล่น
เออถ้าตายถ้าตายไปเลยมันมันก็ดีกลัวแบบว่า มันจะแบบว่านอน
อืม
พูดตรงนู้นไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เลยอย่างนั้นนะยิ่งซ้ำร้ายก็อีก
อ่ายิ่งซ้ำร้ายไปอีก แล้วแล้วตอนนี้คิดอีกไหม
มันไม่คิดเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ไปใช้ชีวิตไปวันๆเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตายถึงเวลาชีวิตเราเขาให้มาเท่านี้
ถึงตายก็เมื่อไหร่ก็ตายนะ เอ๊ะไอ้ดื้อ เดี๋ยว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  นั่นเออแม่ ชื่อไอ้ดื้อเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ประพาสมานี่เอง เขามันไม่ค่อยชอบหน้าเองแต่เอาเอาพี่ยูมาแล้วเองเดินออกไป
ฮะ
เออ พวกนี้เคยกินหมาบอกมันเลยกินสาบมีหรือเปล่า
<laughs>
ไม่แน่นะบางคนเคยกินหมาหมาได้ยิน